สวัสดีครับผม มาครับ สวัสดีวันฝนตก อากาศครึมๆ ดูครับ เปียกไปหมดเลย หน้างาน บิดสวัสดีก่อนครับ <coughs> บิด bye bye ดู bye bye ดู เร็วๆ มาครับ มาดูกับข้าววันนี้ครับ ได้หมูมารวนครับ เราจะทำผ้าน้ำตกครับ นะครับ กันงงครับใส่น้ำปลาไปก่อนเลย ปลาแล้วตามด้วยนี่ครับ มะนาว มะนาวครับ เดี๋ยวเราก็จะคนคนคนแล้วครับทีนี้